เด็กชายปัณทัศน์ ปิ่นจันทร์ เด็กหญิงณัฐพร นาภา เด็กหญิงรัตนการ มีสุข เด็กหญิงชวลักษณ์ เลิศวัฒน์ภิญโญ เด็กหญิงยนรดา ลาพรหมมา
เด็กชายภัครพงษ์ ภูลสวัสดิ์ เด็กชายปณทัศน์ ปิ่นจันทร์ เด็กหญิงณัฐพรนาภา เด็กหญิงรัตนการมีสุข เด็กหญิงชวัลลักษณ์เลิศวัฒน์พิญโย
ผู้ปกครองท่านใดที่ยังไม่ลงทะเบียนเรียนต่อในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ลงทะเบียนเรียนต่อได้ที่ห้องผู้ว่าการเลยนะคะ อย่าลืมรับของว่างก่อนกลับบ้านนะคะ
เดี๋ยวรอดูรอดู
ในวันที่ 4 มีนาถึงวันที่ 4 เมษายนนะคะผู้ปกครอง เด็กๆก็มาเรียนปรับพื้นฐานในภาคฤดูร้อนนะคะก่อนที่จะขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
โอวามานี่
เอาร้องเพลงร้องเพลงหน่อยร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนร้องเพลงต้องเพลงร้องเพลงด้วยพี่หมีแบร์ร้องมาต้องร้องเพลงพี่หมีแบร์ดิ
โอวามานี่
รับของว่างก่อนกลับบ้านนะคะ
โอวามา
อ่ะมองนี้หน่อยลูกมองนี้ด้วย
โอ้ยดอกไม้บังหน้าหมดแล้วลูก เอาดอกไม้ลงสิครับผม เรียกน้องพีมเหรอเขาชื่ออะไร
รอลูกรอ
ดอกไม้บังหน้า
ขอประชาสัมพันธ์นะคะคุณครูนะคะถ่ายรูปเก็บภาพเรียบร้อยแล้วให้อยู่ที่
เอาไปใส่พี่หมีหน่อย
พี่หมีได้ยิ้มหวานหน่อย
สะดวก
พี่หมีได้ยิ้มหวานหน่อย
ปอไป
อ่ะติ๊กกี้เอาไปให้พี่หมีหน่อย
ปอไป ปอไปถ่ายกับพี่หมี
จะตูดอะกิ้งอ่ะ
ปอยิ้มเออปอยิ้ม ขยับไหม
เอาปลา
ปอ
เจอ เอาน้องถ่ายรูป
ปอมา
โอ๊ย อันนี้หันหน้า กี้มาอ่ะอุ้มมาหาใช่ไหมอ่ะมา
ร้อนไหมครับ
อ่ะดิเข้าไปถ่ายดิถ่ายได้เลย ถ่ายได้เลย เอาคุณแม่เข้าไปเข้าฉากก่อน กำลังถ่ายวีดีโออยู่ตั้งแต่แรกเลย
มาถ่ายกับพี่หมีเลยเปล่า นี่ไงนี่ไงพี่หมี
ปะวาปะวาลูก ปะวาปะวาปะวา มานี่ ไปหาแม่ก่อนไป พี่หมีเด้อลองกล้องหน่อย
กิ้วขามองกล้องปุ๊บเร็ว
นี่
ฉลองพี่หมีก่อน
ประชาสัมพันธ์นะคะท่านผู้ปกครองท่านใดที่ลืมขอ ใบ ขอขอบคุณค่ะเชิญรับค่ะใบของด้วยขอบคุณค่ะ
ปะวาไปหาแม่ก่อนลูกไป ไปหาแม่ก่อน ไปถ่ายรูปกับน้องเอาโทรศัพท์แม่ถ่ายเอา
ถ่ายรูปแปลงร่างครับ
ไหวไหม thank you เหนื่อยไหม ร้อนไหม ร้อนนะ
กิ้วแล้วป๊าป๊าไปไหนอะ ป๊าปุ้ยไปไหน กิ้ว
ถามเลยผมถ่ายคลิปอยู่แต่แรกแล้วถามเลยถามเลย อัดเลยอัดเลย
Thank you thank you ป๊าป๊าไปไหนอะ อ้าว ป๊าป๊าไปไหนเนี่ย ไม่หาป๊าป๊าเหรอ
บอกว่าจะพาหนูไปกินไก่
โอ้ แล้วป๊าป๊าไปไหนไม่หาป๊าป๊าเหรอ ถามแม่ตูนี่ป๊าป๊าไปไหนอะ
ไหนบ้าง
ป๊าป๊าไปไหนป๊าอยู่ไหน thank you ป๊าอยู่ไหน
แม่ตูนไปไหน
ป๊าอยู่ไหน ป้า ไหน ป้าไปอยู่ไหน ว่าป้าไปอยู่ไหน วันคิวทีม คิดว่าป้าไปอยู่ไหน Thank you ทีมนี้ ป้าไปรอกิ้วอยู่ไหนเนี่ย
ที่บัณฑิตน้อยนะคะครูและคุณครู
ไป
และท่านผู้ปกครองที่มีประสงค์ที่จะเอาชุด
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกัน
ที่บ้านที่ครอบครัวก็แจ้งครูประจำได้นะคะขอบคุณค่ะ
ไป
ไปเต้
เข้าไปยืนเข้าไปยืน เอาก่อนแล้วก่อน
มาถ่ายกับเพื่อนไหมคะ น้องก็ร้อน
ความสวยเนี่ย
ไปค่ะ
กลับบ้านกัน
กลับบ้านค่ะ
มีนา
พี่คะอ่ะพี่หมีมองหนึ่งสอง โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่หมี
อ่ะแต่กิ้ว
ถ่ายรูปค่ะ อยากถ่ายด้วยเดี๋ยวเราภาพนี้อ่ะน้องถ่ายค่ะด้วย
ได้ค่ะเอาพี่พีถ่ายด้วย พี่พีถ่ายด้วยค่ะ
เอามองกล้องค่ะมองกล้อง เก็บฟันหลอด้วยเก็บฟันหลอด้วย
แม่เข้าไปไหมคะถ่าย
ถ่ายได้ข้างคนเล็กก็ได้
แม่ถ่าย จะแม่
ข้างคนเล็กเดียวลูกไม่เดียว
หนึ่งสอง
จริงๆของยาย่าเลย ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานเลยค่ะ โอเคค่ะ
โอเคเอามา
แม่
อัดเลยอัดเลย ทุบเลย
กิ้วพี่หมีร้อนแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้วป้า
เดี๋ยวคุณหมีจะไม่ไหวแล้วคุณหมี
พี่หมีหน่อยพี่หมีร้อน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูก
เอาช่วยพี่หมีหน่อยได้ไหมพี่หมีร้อน พี่หมอ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวถอดหมวกให้พี่หมีหน่อย
เอาโป่งไว้ข้างเอาโป่งจริงๆเฉียงไว้ก่อนเอาโป่งเฉียง โอเค สะพายสะพายร่วง โอเค3 4 3 4ไอช็อตลูก3 4
กิ้วมาเร็วกิ้วถอดหมวกให้พี่หมีหน่อย เร็ว
พี่หมีร้อนแล้วเร็ว
ไปดูไปกับแม่ตูนไปกับแม่ตูน
ถ่ายรูป
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ใครอะกิ้ว
ฟ้าร้อนมาก
แล้วถามป๊าไปไหนอ้าว ดีใจไหมดีใจไหม ใครเนี่ยไปไหน
เขิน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  เขิน
ภาพเดียวอยู่ในเฟซนะลูก
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายวิดีโอ
ในเฟซผมนะแค่ภาพเดียว ภาพเดียวมันอยู่ในเฟซผมTOA ครับวัฒนาเวช
มองป้า อีเจ๊เป็นหมีแบร์อีเจ๊เป็นหมีแบร์แล้ว
พี่โอปอไปไหนแล้ว
ปอหายตัวไปแล้ว ปอดูเจ๊ดิ เจ๊มันกลายเป็นหมีแบร์ เอาไปถ่ายกับเจ๊แล้ววิ่ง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 
ถ่ายแล้วกิ้วถ่ายไหม
ตะกิ้วแล้วถ่ายกัน เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มหันหน้าเร็วปอมองจังกิ้วมองเร็ว
กอดพี่หมีหน่อย กิ้วไปป้า
ร้อน
ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนมากเลย
ร้อน
กิ้ว โยนเลย จับโอปอเลยค่ะ
โอเค อ่ะหนึ่งสองสามสักครู่นะครับ โอเคครับหนึ่งสองสามอีกช็อตนะครับหนึ่งสองสามอีกช็อตนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
จับโอปอต่อ
ร้อนไม่ไหวแล้ว
เอาไปร้อนหน้าดูเลย ขอบคุณมากค่ะ